และเราอยากจะเอายาตัวเนี้ยที่เราทดลองจากตัวเราเองแล้วเนี่ยว่ามันดี อยากจะแนะนำบอกกล่าวเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยได้ลิ้มลองในสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม สมมุติถ้าเรามีเจตนาในการจะขายของ มันก็จะได้ผลของการขายของ แต่ถ้าเรามีเจตนาอยากให้เขาสุขภาพดี มันก็จะมีผลของบุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเราปรารถนาให้เขาเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เอาเจตนาเป็นตัวตั้ง อย่างสมมติพวกเราเนี่ยขายของอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราขายสมุนไพรแล้วเรามีเจตจำนงโอเค เรื่องการได้เงินได้ทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพราะเราทำงานเราต้องได้เงิน เราต้องได้ผลตอบแทนกลับคืนมา แต่คำถามในผลตอบแทนนั้นเนี่ยถ้าเรามีเจตนาอิงอาศัย ต่อการที่หวังให้บุคคลนั้นเนี่ยมีสุขภาพร่างกายดีขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่เรารู้สึกว่าเรามีความเมตตาสงสารต่อเขา และเราอยากจะเอายาตัวเนี้ยที่เราทดลองจากตัวเราเองแล้วเนี่ยว่ามันดี อยากจะแนะนำบอกกล่าวเขาเนี่ยให้เขาเนี่ยได้ลิ้มลองในสิ่งเหล่านี้ แล้วชีวิตเขาเนี่ยจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบเดียวกับเรา อันเนี้ยมันจะเป็นผลบุญเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการจะทำเนี่ยมันจะทำได้2อย่าง อย่างหนึ่งได้ผลตอบแทนตามผลที่เราต้องการคือรายได้ กับอย่างที่2เนี่ยเป็นผลที่เราเนี่ยมีเจตนาในการอยากให้เขามีสุขภาพดี ตัวนี้ก็เป็นผลจากการให้ คือให้สิ่งที่ดี ให้อาหาร ให้ยารักษาโรค ให้สุขภาพที่ร่างกายแข็งแรงเกิดขึ้นแก่บุคคลที่เราให้ไป นี้ก็เป็นตัวมาแห่งบุญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหน้าที่เราในการที่เราจะศึกษาวิชาการความรู้ของเราทางโลกที่เราศึกษาอยู่ในหลักวิชาการ หรือในการเรียนรู้ที่จะขายของในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ยเราอย่าลืมที่รักษาคุณธรรมจริยธรรม เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดคือคุณธรรมฉะนั้นคุณธรรมเนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ หลายคนในโลกหรือ ในธุรกิจในโลกในปัจจุบันเนี่ยมักจะสนใจแต่เรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ลืมไปว่าเจตจำนงที่สำคัญที่สุดในการที่เราพยายามจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันกำลังจะเลือนหายไป เราเอาตัวเองว่าจะต้องได้รายได้เท่านั้นจะต้องประสบความสำเร็จเท่านั้น แต่เราลืมไปว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ คือคนที่เราเนี่ยเดินไปหาเขาช่วยเราในการสนับสนุนให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้น เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมว่าการจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองคนเดียว แต่เราต้องอาศัยเหตุปัจจัยในการที่เราเดินไปหาเขาด้วยความจริงใจ ด้วยความเมตตาสงสารต่อเขาที่อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้น จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการส่งเสริมให้เราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองตามเหตุตามปัจจัยพระพุทธเจ้าบอกว่าใครมีเจตจำนงสิ่งดี ในการไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา กับบุคคลที่เราเดินไปหาเขา เราจะได้ทั้งผลใหญ่ด้วย ได้อานิสงส์ใหญ่ด้วย สมมุติเราเดินไปขายของเขา แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราประสบความสำเร็จในการขายของ แต่วันหนึ่งเนี่ยไอ้คนคนนั้นเนี่ยกลับไม่ได้ทำดีตอบแทนกับเราคืนมา ทั้งที่เรามีเจตนาดีมากเลยนะ แต่ถ้าเราไปหวังตรงนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้เราเนี่ยผิดหวัง จากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาต้องดีกับเราเท่านั้น แต่ในทางกลับกันถ้าเราขายเขาเราแนะนำบอกกล่าวเขา โดยมีเจตจำนงไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เวลาที่เขาตอบแทนกลับคืนมาเราจะเซอร์ไพรส์เขาจะดีกับเราไปตลอดเขาจะซื้อของกับเราไปตลอดเพราะเราไม่ได้ไปหวัง แต่เวลาเราไปหวังมันจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มไปบีบเขาเริ่มไปบังคับเขาเริ่มการพยายามกระตุ้นเขาให้เขาต้องซื้อมากเท่านั้นเท่านี้ นี่เริ่มเอาอะไร เริ่มเอาอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวไปเบียดเบียนคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่ทำแบบนี้จะอยู่ได้ไม่นาน แต่ใครที่มีความจริงใจในการช่วยเหลือบุคคลอื่นอย่างจริงใจแท้จริงเนี่ยคนเนี้ยจะเกิดความเจริญรุ่งเรือง แล้วจะเกิดมีความสุขในปัจจุบันด้วย เพราะไม่มีใครมาเบียดเบียนเดือดร้อนเขา เขาก็ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนใคร